ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมา Lao Hai Fang ต่อไปครับขอบคุณครับ สายลับรหัสพ27กับแผนหลั่งเลือดปฏิบัติการปลิดชีพผู้นำคณะราษฎร โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ปฏิบัติการลอบสังหารผู้นำคณะราษฎรณวังปารุสกวันของแนวร่วมฝ่ายคณะกู้บ้านเมือง นับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาสู่ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและปกครองโดยรัฐสภา มีเหตุการณ์สำคัญๆที่สะท้อนให้เห็นถึงเกมแห่งอำนาจระหว่างบุคคลต่างๆที่เข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่บ้านเมือง กลุ่มคนในนามคณะราษฎรซึ่งนำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาได้เข้ามายึดอำนาจการปกครองแผ่นดินและเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 มาสู่ระบอบราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญและปกครองโดยรัฐสภา การยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนั้นไม่มีการเสียเลือดเนื้อ พญามโนปกรณ์นิติธาดานายกรัฐมนตรีคนแรกจะตั้งรัฐสภาขึ้น แต่ทว่าความขัดแย้งในสภาระหว่างรัฐบาลกับคณะราษฎรได้นำไปสู่การทำรัฐประหารโดยพระยาพหลพลพยุหเสนาโดยเขาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองดำรงตำแหน่งเป็นเวลา 5 ปี และในเวลานั้นได้มีปฏิบัติการลับขึ้นในนามคณะกู้บ้านเมือง ยกทัพวันที่ 10 ถึงกรุงเทพเช้าวันที่ 11 ข้อความถอดรหัสจากโทรเลขที่ส่งตรงมาจากนครราชสีมาถึงพ27 เมื่อบ่ายวันที่ 9 ตุลาคม พ.ศ. 2476 เป็นข้อความแจ้งว่าคณะกู้บ้านเมืองนั้นจะยกทัพออกจากนครราชสีมาในวันที่ 10 ตุลาคมและจะเดินทางถึงวันที่ 11 ตุลาคม เพื่อปฏิวัติโค่นรัฐบาลพญาพหลพลพยุหเสนาพ27 คือสายลับพระปกเกล้าหรือก็คือพโยมโรจนวิภาสข้าราชการสำนักในรัชกาลที่ 7 ผู้ปฏิบัติราชการลับในฐานะสายลับรหัสพ27 เขาเป็นผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวของคณะกู้บ้านเมืองอย่างใกล้ชิด และล่วงรู้แผนการหลายแผนการหลายขั้นตอนเป็นอย่างดี นอกเหนือจากแผนการที่จะนำทหารหัวเมืองบุกเข้ากรุงเทพแล้ว คณะกู้บ้านเมืองยังวางแผนอีกแผนหนึ่ง เป็นการปฏิบัติการจู่โจมผู้นำคนสำคัญของรัฐบาล จึงมีเป้าหมายที่วังปารุสกวัน อันเป็นศูนย์กลางสำคัญของรัฐบาล โดยหวังว่าหากแผนการนี้สำเร็จ จะป้องกันไม่ให้ฝ่ายรัฐบาลนั้นได้มีโอกาสสั่งการต่อต้านหรือดำเนินการใดๆได้พ27เรียกแผนการนี้ว่าแผนหลั่งเลือดในวังปารุส ซึ่งเล่าไว้ในหนังสือพ27สายลับพระปกเกล้ามีความว่า แผนหลั่งเลือดในวังปารุสซึ่งกลุ่มก่อการในกรุงเทพจัดขึ้นนอกเหนือแผนการของพระองค์เจ้าบวรเดช คือการบุกเข้าประหารคนสำคัญของฝ่ายรัฐบาลซึ่งพักอยู่ในวังปารุสกวัน ทราบว่ากลุ่มนี้ได้ว่าจ้างนักเลงปืนชั้นยอดจากต่างจังหวัดมากำจัดบุคคลสำคัญคนหนึ่งในจังหวะที่บุคคลนั้นพรวดพราดออกมาจากห้องนอนขณะมีสัญญาณบอกเหตุร้ายดังขึ้น เมื่อกองทัพฝ่ายโคราชยกมาถึงสถานีจิตรดาและกองหน้าส่วนหนึ่งกำลังบุกเข้าวังปารุส แม้พ27จะไม่ได้ระบุว่าคนสำคัญในที่นี้เป็นใคร แต่พ27อธิบายไว้ก่อนหน้าที่จะกล่าวถึงแผนการนี้ว่าเกี่ยวกับงานที่ฝ่ายก่อการในกรุงเทพจะลุกขึ้นจัดการอย่างไรกับรัฐบาล โดยเฉพาะคือตัวพญาพหลและหลวงพิบูลนั้นมีแผนการว่า บุคคลทั้งสองจะถูกจู่โจมเข้าจับกุมจากห้องนอน พญาพหลระยะนั้นไม่ได้พักอยู่ที่วังปารุสกวันแต่หลวงพิบูลพักอยู่บนตึกหลังหนึ่งในวังนั้น หลวงพิบูลจะถูกจู่โจมเข้าถึงตัวในทันทีที่มีเสียงสัญญาณของกองทัพหัวเมืองว่าได้ยกเข้ามาถึงจุดหมายปลายทางคือสถานีจิตรดาแล้ว ดังนั้นแผนการนี้มีเป้าหมายก็คือหลวงพิบูลสงครามนั่นเองพ27อธิบายแผนการนี้ต่อไปว่าเมื่อมือปืนทำงานสำเร็จแล้วจะต้องวิ่งลงจากตัวตึกผ่านไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้บนแผนผังบริเวณวังตามที่เขาได้ศึกษาแล้วอย่างทะลุปรุโปร่ง จะไม่รู้ก็เพียงว่าจุดดับของตัวเองจะอยู่ตรงไหนก็เท่านั้น เมื่อวิ่งมาถึงมุมหนึ่งของตึกซึ่งเป็นจุดจบตามแผนการอันโหดเหี้ยมตามแบบฉบับที่ผู้มีอำนาจใหญ่ในยุคทมิฬนั้นชอบใช้กัน การกระทำดังกล่าวนี้คือการปิดปากมือปืนที่เขาว่าจ้างมาโดยการยิงทิ้งเสียทันทีตรงจุดที่เขาจัดวางมือปืนของพวกเขาไว้คอยลงมือสังหารนักเลงปืนรับจ้างเสียด้วยเพื่อเป็นการปิดปากฆาตกรที่ถูกจัดเตรียมมาไว้ฆ่ามือปืนรับจ้างนั้นมีอยู่แล้ว2 คนเพื่อช่วยกันปฏิบัติงานให้ได้ผลแน่นอนโดยผู้มีส่วนสำคัญในแผนการนี้คือนายพันตรีทหารม้าคนหนึ่งที่พ27เรียกว่าท่านขุน ซึ่งวางแผนให้มือปืนเข้าไปสังหารบุคคลสำคัญของคณะราษฎร เพื่อให้เกิดความปั่นป่วนภายในรัฐบาลทำให้ขาดเสถียรภาพของการสั่งการหากถึงเวลาที่คณะกู้บ้านเมืองยกกองทัพมาถึง จากนั้นจึงให้มือปืนชุดที่2สังหารมือปืนชุดแรกเพื่อเป็นการปิดปากพ27ขออนุญาตท่านขุนไปแอบดูมือปืนปฏิบัติงานเพื่อที่จะได้เขียนรายงานให้ถูกต้องชัดเจน แต่ท่านขุนได้มอบหมายให้พ27เป็นมือปืนชุดที่2เพื่อสังหารมือปืนชุดที่1ซึ่งเขาก็พยายามปฏิเสธดังนั้นท่านขุนจึงให้พ27เป็นตัวสำรองไปคุมเชิงอยู่ เมื่อท่านขุนมอบปืนที่ซื้อมากระบอกละ400 บาทจำนวน2กระบอกให้กับพ27และผู้ช่วยของเขา ท่านมอบให้เก็บไว้ป้องกันตัวเพื่อจำเป็นต้องใช้ เพราะท่านเชื่อว่ามือปืนที่ได้จัดหามานั้นมือแน่มากไม่เคยพลาด ตลอดทั้งคืนของวันที่10ตุลาคมนั้นพ27พร้อมทั้งผู้ช่วยของเขาและท่านขุนต่างก็เฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อให้ถึงเวลาที่คณะกู้บ้านเมืองเข้ายึดกรุงเทพพ27ไม่ได้กลัวว่าตนเองนั้นจะถึงแก่ชีวิต แต่กลัวว่าจะกลายเป็นหลักฐานพยานให้กับฝ่ายรัฐบาลกล่าวหาได้ ว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีส่วนรู้ร่วมคิดกับฝ่ายทหารหัวเมือง เพราะกลัวว่าจะมีผู้มาล่วงรู้ว่าพ27ซึ่งเป็นข้าราชการในวังมาเท่งทึงอยู่ที่วังปารุสกวันนั่นเอง ตั้งแต่ดึกคืนนั้นจวบจนพระอาทิตย์ขึ้น ก็ไม่มีวี่แววของทหารคณะกู้บ้านเมืองแต่อย่างใดพ27และผู้ช่วยจึงส่งปืนคืนให้กับท่านขุนแล้วเดินทางกลับ มาจนทราบภายหลังว่าคณะกู้บ้านเมืองนั้นได้เลื่อนแผนการออกไป1วันโดยที่ออกเดินทางจากโคราชในวันที่11ตุลาคมและจะเดินทางถึงกรุงเทพในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง เป็นอันว่าแผนการหลั่งเลือดในวังปารุสนี้จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง บุคคลที่เรียกตัวเองว่าคณะกู้บ้านเมืองซึ่งนำโดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชอดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหม เป็นปฏิบัติการเพื่อบีบบังคับให้รัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนาปฏิบัติตามข้อเรียกร้องโดยให้กลับไปใช้ระบอบราชาธิปไตย ซึ่งถูกเรียกขานว่ากบฏบวรเดชนั่นเอง ประเทศไทยของเรานั้นได้ผ่านเหตุการณ์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์มามากมายกว่าจะได้เป็นประชาธิปไตยเช่นในปัจจุบัน ประวัติศาสตร์เหล่านี้มีไว้เพื่อให้ลูกหลานไทยได้ศึกษาและเรียนรู้ในอดีตเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาในปัจจุบันเพื่อไม่ให้มีการทำผิดซ้ำรอยเดิม ความรักและความสามัคคีกันในชาติถือเป็นสุดยอดในความแข็งแกร่งทั้งปวง แล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นประการใดแชร์ความคิดในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang มาโดยตลอดครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ